บันบัตเตอร์น้ำมันนะครับตัวแดงไม่รู้ครับ ตัวแดงว่ากี่การต่อหัวเดินนี้วะ หัวยังไม่ต่อหัวหัวยังไม่ต่อหัว ตัวแดงว่าไม่รู้แล้วกี่การต่อหัวจังวะ ตัวแดงไม่รู้นะครับตัวดำต่อบันร่องไปเลย ตัวแดงว่าไม่รู้แล้วกี่การทำให้เจ้านายเดือดร้อนนะครับเดือนนี้เดือนเล็กดีว่านะครับนะ หัวไม่ต่อหัวที่ครับหัวไม่ต่อหัวที่ครับ ตัวแดงเดินนี้ครับ ตัวแดงเดินนี้นะตัวแดงเดินนี้ ตัวแดงเดินนี้มาอยู่ต่างนี้ครับส่วนตัวดำมันอยู่กลางบอลครับ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะตัวแดงไม่สู้ตัวแดงเดินนี้นะ ดูไม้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 แดงพุงก้าวไปแล้ว ไอ้แดงพุงก้าวไปแล้ว ไอ้แดงพุงก้าวไปแล้วดำต่อปันร่องครับเอาร่อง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  ดำต่อปันรามดำต่อปันราม
แดงนึกขึ้นได้ว่าตัว
ยังไม่ต่อหัวยังไม่ต่อหัว
แดง
ยังไม่ต่อหัวยังไม่ต่อหัว
ได้ว่า
ไอ้แดงว่าอย่าต่อดีว่าแดงว่ากานี้ดูเจ้านายแดงว่าเดินนี่เรา หัวไม่ต่อหัวที่หัวไม่ต่อหัวที่ครับ ไอ้แดงเดินนี่เราไอ้แดงว่าต่ำตรงนี่แดงว่า ยังไม่ต่อหัวที่ครับ ตัวแดงเดินนี่แล้วเรามีตัวแดงเดินนี่แล้วนะครับ ลากาปันร่องลากาปันร่องครับ เบิ้ลปนาดำต่อเรามีกับ หัวยังไม่ต่อหัวนะหัวยังไม่ต่อหัว โอกาสเบอร์รุ่งนะผมว่าโอกาสเบอร์รุ่งนะน่าตัวดำก็ ตีดมากับโลกโชว์ ยังไม่ต่อหัวยังไม่ต่อหัว
ไอ้เนี่ยถ้าดีลอกแล้ว
ยังไม่ต่อหัวนะครับนะ
ถ้าดีลอกแล้วก็เป่า เป่าเพิ่มมันวะ
หัวยังไม่ต่อหัวนะครับ เอากำไว้ดำไปนี่ไอ้ดำก็ไม่เอาเว้ย
โอ้แต่จังหวะนี้นะ
โอกาสเบอร์99เบอร์เล่นแล้วเรามาจิก ไอ้ดำก็วิ่งมาทางนี้เลยครับ แปไม่โกว่ากูนี่ครับ
ดีแล้วดีแทนดีนะไปแล้วมันไม่พอกินแล้ว
โอกาสจะเบอร์99เบอร์เล่นนะตอนนี้ครับ ราคาอยู่ดำนะครับราคาร่องร่องนะครับหัวไม่ต่อหัวที่ครับไม่ได้เที่ยที่จะมี เอากำไฟดำเข้าไป กำไฟดำเข้าไป ดำต่อปันร่องนะเราเองนะ ยังไม่ต่อหัวที่เราระเบิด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  หัวกูนี่เสมอนะไม่ได้เสียทุกกรณี หัวกูนี่ไม่ได้เสียเสมอทุกกรณีนะครับ
นะครับเราเสมอกัน
วัวคู่นี้ เสมอนะครับไม่ได้เสียทุกกรณี
จริงไหม จริง
มันควันมัน
ไปเนาะ
ไม่ตรงไหนเนาะ
ก็จะไม่ได้กันอะไรที่มาแบบฉัน
ไอ้ยา
การให้ลองเอเส้น ลองเต้า สิ่งที่กระดาษเสื้อบายกับตัวไปลองเลยว่า
คู่นี้เสมอไม่ได้เสียทุกกรณีนะสมาชิกนะ ตัวดำก็มันเอาเบียร์ไม่เป็นครับตัวแดงก็มันไม่อยากเสียเบียร์นะครับก็เลยเสมอกันทุกกรณีครับไม่ได้เสีย รอว่าคู่ต่อไปคู่ที่3ครับ คู่ที่3นี่เดิมพันเงิน220,000 บาทนะครับ ระหว่างลังซาดเลี่ยมพยักยอดนำชัยหรือวายตันเลี่ยมก้องหนองขวางบ้านเลี่ยมดินนะครับ ชนกับข้าวเจ้าไม่เล็กจอมลาวีไอซี่มอกกับก้องนายแจ่มไก่กูน้องโอโซนน้องงซาเรามีครับ เบื่อแล้ว แต่ต่อหัวกันนะนี่ทำไมได้ต่อหัวนี่
ไปตุ้งกันนะรู้
แกไปตุ้ง ตัวแดงอยู่นี่แกตุ้งตายเลยเนี่ย
ลองขวามาเล่นหนึ่ง